พี่ครับพี่ครับมีรถให้เช่าไหม
เช่าขับเองหรือพร้อมคนขับ
ขับเองครับ
เช่าไปไหน
อ๋อเช่าไปถ่ายคลิปท่องเที่ยวครับผม
กรุงเทพหรือต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดครับจะไปถ่ายคลิปที่จังหวัดสมุทรปราการ
น้ำมันหรือไฟฟ้า
ไฟฟ้าครับ
บี วาย ดี หรือ เอ็ม จี
เอ็ม จี
สีขาวหรือสีดำ
สีดำครับ
ดำด้านหรือดำเงา
เอาเป็นดำด้านครับเพราะนี่มันปืนหรือเปล่าพี่
หยอกหยอกเช่ากี่วัน
หนึ่งวันครับเช่าไปถ่ายคลิปแค่หนึ่งวันพอ
อ่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับพี่ โอ้รถใหม่อยู่นะเนี่ย เช่าหนึ่งวันนึกว่าจะเช่าไม่ได้ซะแล้ว ครับพี่
ลืมเซ็นเอกสาร
อ๋ออันนี้เอกสารอะไรอ่ะ
เอกสารเช่ารถ